สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของคนอ้วนที่ใส่ท่อช่วยหายใจนะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ICU พบกับผมหมออาร์ตผู้เชี่ยวชาญอายุรกรรมโรคปอด ICU ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของคนอ้วนนะครับ ที่ใส่ท่อช่วยหายใจแล้วก็นอนอยู่ใน ICU เนี่ยว่ามันจะแตกต่างกับคนผอมอย่างไรบ้างนะครับ ใส่แล้วจะเสียชีวิตมากขึ้นไหมอะไรเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมมีข้อมูลมาให้ดูนะครับ ก็เป็น ลงในวารสารการแพทย์เมื่อต้นปีนี้เองนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ การที่คนอ้วนเนี่ยใส่ท่อช่วยหายใจแล้วก็มานอนใน ICU นะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ ผมคิดว่า บางคนที่ฟังอยู่เนี่ยอาจจะมีคนรู้จักนะครับ นอนโรงพยาบาลแล้วเขาก็ตัวอ้วนมากเลย เขาจะหายใจไหวไหมนะเขาจะเสียชีวิตไหมอะไรเงี้ยนะครับ ก็ตรงนี้ผมก็รวบรวมมาแล้วก็มาบอกให้ฟังว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งถามว่าเวลาคนที่อ้วนมากๆเนี่ยทำไม ถึงน่ากลัวนะครับ การที่เราอ้วนมากๆก็เหมือนมีก้อนไขมันเนี่ยมันอยู่ตามท้องตามหน้าอกของเราใช่ไหมครับ จนทำให้ผนังหน้าอกของเราเนี่ยมันหนาตัวมากขึ้น การที่ผนังหน้าอกของเรามันหนาตัวมากขึ้นเนี่ยปัญหาก็คือว่ามันทำให้ ปอดเนี่ยมันขยายตัวเนี่ย ไม่ได้ดีเท่ากับคนผอมนะครับ เพราะมันจะต้องมีแรงต้านอยู่ใช่ไหมครับ มีแรงต้านอยู่ ตัวปอดก็ขยายตัวไม่ดีนะครับ รวมทั้งหลอดลมบางส่วนเนี่ยก็สามารถโดนกดได้มากขึ้นด้วยทำให้มีแรงต้านทานเวลาหายใจที่มากขึ้นกว่าคนผอมนะครับ เพราะฉะนั้นคนอ้วนเนี่ยเวลาทำอะไรเนี่ยในงานที่พอๆกันเนี่ยจะเหนื่อยง่ายกว่าคนผอมนะครับ เขาจะเหนื่อยง่ายมากกว่า เวลาหายใจเข้าออกแต่ละครั้งเนี่ยบางทีต้องใช้แรงมากกว่าคนผอมนะครับ บางทีเราไปอยู่ใกล้คนอ้วนเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาหายใจแรงจังนะครับ รวมทั้งไอ้ตัวก้อนไขมันพวกนี้เนี่ยมันสามารถสร้างสารที่ก่อการอักเสบขึ้นมาได้นะครับ ร่างกายเนี่ยมันจะมีการอักเสบเล็กๆอยู่ในตามร่างกายอยู่แล้วนะครับ เราจะเห็นว่าบางทีคนอ้วนเนี่ยเหมือนบางทีอาจจะติดเชื้อง่าย หรือบางทีเป็นผื่นแพ้ผื่นอะไรตามตัว อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นง่ายกว่าคนผอมนะครับ ซึ่งพวกนี้มันเป็นลักษณะของคนที่อ้วนนะครับ ตามธรรมชาติโดยทั่วไปอยู่แล้วนะครับ พอเรามาดูเรื่องของคนอ้วนเนี่ยเราพบว่าคนอ้วนนะเป็นสาเหตุที่ทำให้ปริมาตรปอดมันลดลงได้นะ ถ้าเกิดอ้วนมากนะครับ แรงกล้ามเนื้อเนี่ยมันก็จะแรงมันก็จะต้องทำงานหนักใช่ไหมครับ บางทีเนี่ยมันก็จะอ่อนแรง ไปได้ง่าย ๆนะครับ แล้วก็ ความอ้วนเนี่ยบางครั้งทำให้เกิดอาการหยุด หายใจน้อยเกิดขึ้นได้นะครับ แล้วก็เพิ่มแรงต้านทานในตรงหลอดลมได้นะครับ ด้วยความอ้วน คราวนี้ นอกจากนี้เรื่องคนอ้วนยังเป็นสาเหตุของการให้หลอดลมเนี่ยมันไวต่อสิ่งกระตุ้นได้ด้วยนะครับเช่นอาจจะติดเชื้อได้ง่ายแล้วก็พอติดเชื้อก็จะไอได้นานนะครับหลอดลมเนี่ยโดนอะไรนิดหน่อยก็กระตุ้นให้เกิดอาการไอได้ง่ายนะครับนอกจากนี้ความอ้วนเนี่ยยังเป็นปัจจัยเสี่ยงของลิ่มเลือดอุดตันในเส้นเลือดปอดนะครับทำให้มีความดันในหลอดเลือดแดงปอดสูงขึ้นเป็นการติดเชื้อได้ง่ายขึ้นนะครับรวมทั้งหยุดหายใจขณะหลับด้วยเพราะนั้นเนี่ยความอ้วนเนี่ยไม่ค่อยดีกับโรคปอดเลยนะครับ ก็มีคนที่สงสัยว่าเอ๊ะ คนอ้วนเนี่ยที่มานอนใน ICU เนี่ย เขาได้ใส่ท่อช่วยหายใจไปแล้วนะเขาจะเป็นยังไงต่อไปเขาจะแย่มากกว่าคนผอมไหมนะครับก็มีการศึกษาหนึ่งออกมานะครับก็ หลังการศึกษาเนี้ยก็ไปดูนะครับ เขาก็ได้ข้อมูลโดยรวมก่อนนะครับว่าคนที่ใส่ท่อช่วยหายใจมานอนใน ICU เนี่ย จะมีประมาณสัก 10% ที่ถอดท่อไม่สำเร็จนะครับหลายคนที่คิดว่าใส่ท่อช่วยหายใจคือตายแน่เนี่ยอันนี้เข้าใจผิดนะครับเป็นความเข้าใจผิดมากๆเลยการใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ยมีคนรอดเยอะแยะนะครับ แล้วเขาพบว่าในกลุ่มที่เสี่ยงสูงที่จะถอดท่อไม่สำเร็จเนี่ย ก็คือคนที่อายุมากกว่า 65 ปีขึ้นไปนะครับเป็นโรคหัวใจหรือว่าโรคปอดเรื้อรังนั่นเองนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ คุณหมอตั้งใจจะถอดท่อแล้วเนี่ยปรากฏว่าถอดมาได้แป๊บหนึ่ง ไม่เกิน2วันเนี่ยต้องใส่ท่อกลับเข้าไปซ้ำเนี่ยในระยะเวลาประมาณนี้เราจะถือว่าถอดท่อช่วยหายใจไม่สำเร็จนะครับตรงนี้มีพยากรณ์โรคที่ไม่ดีมากๆเลยบอกถึงว่าเขาดูเป็นหนักนะเลยต้องใส่ท่อช่วยหายใจซ้ำหรือถอดท่อไม่ไหวนะครับ พอเรามาดูข้อมูลเนี่ยเขาก็มาดูนะครับคนที่เป็นคนอ้วนนะแนวนี้คือคนอ้วนตรงนี้คือคน ผอมนะครับคนอ้วนในที่นี้คือใช้ BMI เกิน30นะครับคือต้องอ้วนมากระดับหนึ่งนะบางคนแค่อวบนี่ไม่เอานะต้อง BMI เกิน30ใช่ไหมครับตรงนี้ได้คนอ้วนประมาณ288คนตรงนี้ได้คนที่ไม่อ้วนเนี่ยก็คือ 1,082 คนนะครับ พบว่าการถอดท่อช่วยหายใจแล้วมันล้มเหลวเนี่ย แต่ใน48ชั่วโมงมันล้มเหลวแตกต่างกันไหมดูไม่แตกต่างกันนะครับอาจจะตรงข้ามกับความรู้สึกเรานิดนึงว่าคนอ้วนน่าจะแย่แน่เลยปรากฏตรงนี้เขาได้มามันไม่แตกต่างกันนะครับและส่วนใหญ่สาเหตุที่ต้องไปใส่ท่อช่วยหายใจซ้ำนะก็คือถอดมาแล้วออกซิเจนต่ำนะครับเป็นสาเหตุอันดับหนึ่งของทั้งสองกลุ่มเลยนะครับรองลงมาก็คือหัวใจเต้นเร็วนะหัวใจเต้นเร็วเหนื่อยมากอย่างเงี้ยนะครับไม่ไหว อันนี้เป็นสาเหตุหลักๆเลยที่ทำให้ต้องใส่ท่อช่วยหายใจกลับเข้าไปใหม่นะครับ แล้วถามว่าเวลาใส่ท่อเนี่ยใส่ยากไหม กลุ่มคนอ้วนเนี่ยดูแนวโน้มจะใส่ยากนะครับแม้จะไม่มีนัยสำคัญทางสถิติก็ตามแต่ว่าดูใส่ยากจริงๆอย่างผมเวลาเจอคนอ้วนเนี่ยจะต้องคิดว่าในใจเขาเลยว่าอาจจะใส่ยากถ้าใส่ไม่ได้จริงๆอาจจะต้องถึงขั้นเจาะคอเพื่อช่วยหายใจเลยนะครับเพราะนั้นกลุ่มคนที่อ้วนมากเนี่ยมันใส่ยากจริงๆนะครับ แล้วพอเรามาดูว่าเอ๊ะทำไมถึง อัตราการถอดท่อช่วยหายใจล้มเหลวไม่ต่างกันนะทั้งที่คนอ้วนน่าจะแย่กว่า ปรากฏว่าเราไปพบว่าคนอ้วนเนี่ยจะมีการใช้ช่วยหายใจนะครับที่มากกว่าคนผอมอย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับ เวลาถอดท่อช่วยหายใจเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะเห็นว่าถอดท่อปุ๊บกลับมาพูดได้เลยไม่ต้องใช้ออกซิเจนใช่ไหมครับแต่กลุ่มคนอ้วนเนี่ยเป็นกลุ่มที่ถอดท่อปุ๊บอาจจะต้องมีหน้ากากเพื่ออัดแรงดันลมเข้าไปนะครับหรือว่าถอดออกมาแล้วเนี่ยอาจจะมีออกซิเจนแรงดันสูงให้ต่อนะครับเพราะว่าเราช่วยกลุ่มคนอ้วนเนี่ยมากกว่ากลุ่มคนผอมอย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับ แล้วก็พอไปดูเรื่องของ การใช้ระยะเวลาที่ใช้เครื่องช่วยหายใจนะครับพบว่านานกว่าคนผอมนะครับเพราะฉะนั้นคนอ้วนเนี่ยถ้าใส่ท่อแล้วแนวโน้มก็คือใส่ท่อนานกว่า ถอดท่อออกมาก็ต้องมีเครื่องช่วยหายใจมากกว่านะครับมีเครื่องช่วยดันอัดอากาศเข้าไปมากกว่า แล้วก็นอนโรงพยาบาลนอน ICU เนี่ยนานกว่าคนผอมนอนโรงพยาบาลก็นานกว่าคนผอมนะครับแต่อัตราตายโดยรวมเนี่ยดูไม่ต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นหลักๆก็จะเห็นว่าส่วนที่มันมีแตกต่างออกไปเนี่ยก็คือการที่ มีการใช้ ถอดท่อช่วยหายใจแล้วมีการใช้ การช่วยหายใจ นะครับมากกว่าคนผอมในกลุ่มคนอ้วนนะครับซึ่งไอตัวหน้ากากอัดแรงดันที่ผมว่าเนี่ยมันก็จะเป็นหน้ากากคล้ายๆแบบนี้ถ้าเราเคยเห็นนะครับบางคนก็จะใส่หน้ากากอันนี้ช่วยนะครับเพื่อช่วยดันลมเข้ามา โดยตรงนี้เราถอดท่อช่วยหายใจออกไปแล้วใช่ไหมครับหน้ากากตรงนี้มันก็จะต่อมีท่อต่อไปที่ตัวเครื่องช่วยหายใจได้นะแต่มันไม่ต้องใส่ท่อแล้วมันเป็นการหายใจทางจมูกและปากของคนไข้โดยตรงนะครับอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ดูแล้วน่าจะมีส่วนที่ทำให้คนอ้วนเนี่ย สามารถถอดท่อได้แล้วสามารถหายใจได้นะครับหายใจได้ดีขึ้น นะครับ แต่ข้อจำกัดของการศึกษานี้ก็จะเห็นว่า แต่มันมาจาก ICU ในฝรั่งเศสนะครับประมาณ 26 สถาบันซึ่งมันอาจจะมี ข้อจำกัดในการประเมินว่าหมอแต่ละคนอาจจะประเมินการถอดท่อช่วยหายใจในผู้ป่วยเนี่ยต่างกันก็ได้นะครับแล้วก็เทคนิควิธีการถอดท่อเนี่ยก็แตกต่างกันนะครับมันเลยเป็นการศึกษาย้อนหลังที่อาจจะมีอคติได้แต่ก็พอเป็นแนวทางให้เรารู้ว่า คนอ้วนเนี่ย นอน ICU นานนะนอนโรงพยาบาลนานนะแนวโน้มใส่ท่อยากแล้วก็ถึงถอดท่อได้ก็ต้องมีการช่วยหายใจต่อนะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลสำคัญที่เราได้จากการศึกษานี้นะครับ เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วถ้าเราดูข้อมูลทั้งหมดเนี่ยก็พบว่า คนอ้วนสามารถถอดท่อได้ ไม่ได้ต่างจากคนผอมนะครับถอดท่อได้สำเร็จนะแต่จะมีการช่วยการหายใจหลังถอดท่อที่มากกว่านะครับ ต้องนอน ICU นานกว่านะในกลุ่ม BMI เกิน 30 นะครับกลุ่มนี้นอน ICU จะนานกว่าในโรคที่เหมือนกันกับคนผอมนะครับ นอนโรงพยาบาลก็นานกว่านะแต่อัตราตายโดยรวมเนี่ยไม่ต่างกันนะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่ได้มาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีคนรู้จักเป็นคนอ้วนที่ต้องนอนโรงพยาบาลเนี่ย ก็ อย่างหนึ่งก็ต้องทำใจว่าอาจจะนอนโรงพยาบาลนานหรือนอน ICU เนี่ยนานแต่ว่าอัตราเสียชีวิตจริงๆแล้วเนี่ยมันคงขึ้นกับโรคที่เขาเป็นมากกว่านะครับก็คือดูมันไม่ต่างกันกับคนผอมนะครับ ครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ขอให้ทุกคน มีความรู้และสุขภาพที่ดีนะครับครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ